ล็อกขอบ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงฮอป่ะเขาบินตาม BlackWhite หรือเปล่าวะ กูได้ยินเสียงฮอเฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเออเออ
ขวาขวา เก็บเลย เจอแล้ว
เอาดิ
รวมกันไว้รวมกันไว้รวมรวมกันไว้ เตรียมลงเตรียมลงเซตเซตเซต มามารอที่เพื่อนมารอที่เพื่อนรวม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 
รวมรวม
รวมก่อนรวมรวมกันก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงดิ
อย่าเพิ่งลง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  อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเข้าชนอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
หาเนินไว้หาเนินไว้
ต่ำเราต่ำฝ่านะ
ควักอาวุธควักอาวุธ เราต่ำกว่าเราขึ้นซ้ายเราขึ้นซ้าย
เปิดเปิด
ออกซ้ายไว้ออกซ้ายไว้รอเพื่อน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 
รอเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ข้างหลังรอเพื่อนก่อน
ใครเลื่อนรถ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยเข้าเลยเข้าเลย
เอาดิเอาดิเอาดิบวกเลยเข้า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 ดิไม่เข้าดิ
มีดอย่านะมีดมีดอย่าเพิ่งนะมีดรอก่อน
โอเค
สวย
แตก
ตัดกันอยู่ที่สี่คนนะคะเปิดโอ้โหแตกหนึ่ง
สวยพี่เต่า
เข้าทีละคนเข้าทีละคนเข้าทีละคน
แตกสองแล้วแตก เก่งมาลายนะแตกไปสองแล้ว
เฮ้ยมีคนโก้มีคนโก้
บอสมาช่วยแล้วบอส
เฮ้ยกลัวอะไรวะ
สวยสวย เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดียวคน ไปไป เฮ้ย สวยลูก
ชี้ ช่วย
ปั๊มปั๊ม
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนนั่งนั่งปั๊ม
ไฟแรกแพ้เหรอวะ
เฮ้ยมีคนมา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 
ปล่อยกูก่อนเพื่อน ลืมปล่อย
เคเคพ้นเลย
โอ้ย ซับเพื่อนซับเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูถ้าหมดปั๊มถ้าหมดเลือกปั๊มหาบอสหาบอสบอสอยู่นี่บอส
หมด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 
เออเจ็บ
มันมีคนปั๊มอยู่เฮ้ยเอาตีคนปั๊มก่อนเฮ้ย
ไหนอ่ะ
นั่นไงขวามึงเห็นไหมน่ะมันไล่ปั๊มเพื่อนอ่ะ ฟาด ฟาด ฟาดอย่าอย่าแย่งกันฟาด
พี่นี่ปล่อย
ไอ้นกแทงนี้นกแทงนี้
สวย
สวยหมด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 
เหลือคนนึงเหลือคนนึง พี่ดีนั่นตายแล้ว
พี่ไปไปซับไปซับรอเลยพี่ไป
ปล่อยพี่ดีปล่อย หมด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  ปั๊มเพื่อนปั๊มเพื่อน
มีรถมา มีรถมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยทำไม
ลุงลุงตำแหน่งตำแหน่งดูดีเด้อ
ไม่เพื่อนเข้าห้องน้ำเพื่อนเข้าห้องน้ำเพื่อนเข้าห้องน้ำเพื่อน
ไปเข้าห้องน้ำบ้าง
มาแล้วมาแล้ว
ไปไปไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลยฮะ
เอามาดิ
เต็มเลย
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ไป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 
เราขึ้นครบก็รอเรา
มานี่มานี่เฮ้ยมานี่
รวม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 จะแยกรวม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 
ฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้ไว้อยู่ฝั่งนี้
รวมรวมรวม
จอดแบบให้ได้เล่นหน่อยเด้อจอดแบบให้ได้เล่นหน่อยเด้อรถน่ะให้ได้เล่นหน่อยเด้อ
ครับระวังชน
บอกแล้วให้รถ
ระวังกระโดดตกตึกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยไฟหน้าเราถนัดอยู่แล้วนี่อย่างเนี้ย ไม้ไม้ไม้อยู่หน้าไม้อยู่หน้าไม้อยู่หน้าดิ
ครับผม
เช็ดเนี่ยดูฟานดูฟานดูฟาน
ไม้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 ขึ้นมาหน่อยไม้
เห็นแล้วโอเคโอเคเพื่อน
เอาเพื่อนยาเอาเพื่อนยา
ช่วยคว้าอาวุธเพื่อน
หน่อยไม้นำหน่อย
ขี้มาเลย
ครบใช่ไหม
โอ้โหไปขี่มาแป๊บเดียวเฮ้ย
ขี้
เอาดิก็วิ่งเฮ้ยเรา
ไม่ต้องไปหาที่รถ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 
เขาวิ่งมา
รอ
ได้เปรียบเว้ยยังไงก็ได้เปรียบเว้ย
สู้ๆ Yajok สู้สู้ไว้
รอรอรอ
อยากจิกเนื้อม้าลายว่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ลุยลุยลุยเพื่อนเร็วลุย สวยสวย ไปไปนุกไปนุกไป
ไม่ต้องปั๊ม
สวย
ไอ้เชี่ยไปปั๊มไม่ได้วะ กูกดเพนยิกยิกเลยเมื่อกี้
ชิบหายแล้ว สวย
สวยลุง
ไอ้เชี่ย
สวย
เอาเอาเอา
หน่อยหน่อยหน่อย
ตาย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 
ตีตีไปตีไป
เอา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 ได้อยู่
กูลุกมาแล้วไอ้สัตว์
บิ๊ก
เอานุกกี้ เฮ้ยหลบนุกกี้
ไปทีละคนทีละคนไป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 
ไว้เอา
I keep on moving forward, always getting closer.
เร็วเร็วเอาเอา
Marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.
สวยหมด
หมด
ล้วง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 
โดนอ่ะ
เล่นใจเย็นเพนดูเพนดูเอดีให้ครบตั้งให้พร้อม
ใครหลุดตอนนั้นของผมเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไอเพลงไอเพลงอยู่โอเค
เฮ้ยลงเฮ้ยลงหน่อย
เฮ้ยเขาอยู่ข้างหลังเราเขาอยู่ข้างหลังเราเขาอยู่ข้างหลังเรา
เป็นปะเนี่ย
ไอ้มีตัวข้างหลังด้วยนะ
แบ็คไว้
เอ้ยข้างหลังเคฟข้างหลังเคฟ
เดี๋ยวระวังเขาเอาเขาเข้า
เขาลงเขาลงเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
ระวัง
วิ่งหนีดิวิ่งหนีดิ
ระวังตรงนี้ต่ำตรงนี้ต่ำ
วิ่งหนี
เฮ้ยเรา
ไม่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 รอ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 ไม่ต้องรีบ
จะโดนตามไปนุก
อย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งไปเป็นเนิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้เราต่ำกว่า
ตรงนั้นต่ำไอ้วินตรงนั้นต่ำ
ไอ้นุกนี่นี่ไอ้นุกไอ้นุกไอ้นุก
ตามมาดิตามมาดิ
ตามตาม
ตามดิ
เพื่อน
เฮ้ยตัดหน่อยตัดหน่อย
โทษพี่เต่า
It's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top.
เฮ้ยมัน
Yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock.
อุ้ยโทษ
เฮ้ยมันไม่โดน damage วะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนก่อนไหมก่อนไหม
หยุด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 ก่อนหยุดก่อนดีกว่าครับ
โอ้โห
ตายหมด
โบบาทีเดียวอ่ะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
กดเพลงเพื่อนไอ้นุก
So everybody remember me and I am not going through life regretfully. I
ดูดิหลัง ปล่อยปล่อย
Just to live life pleasantly.
เจ๊ปล่อยผมเจ๊ปล่อยผม
ช่วยกูไอ้วินช่วยกูเพลงเพลงเหลือเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว
So let me break, break, break it all down for you.
เพลงไม่เพลงไม่ปั๊มเพลงน่ะ
Crown from you. So let me break, break, break it all down.
เหลือเยอะเหลือเยอะใจเย็น
นุกหลบหลบ
ได้ไหมถอยถอยลุกถอยถอยถอย
หลบ
Taking that crown from you.
อะไรก็ได้ไม่ได้ขอตังค์ใช้
เฮ้ยนี่ตายแล้วนี่
ตายแล้วปล่อยไป
เป็นแบบนี้มาสักพักแล้วนะแต่วันนี้มันเป็น
สวย
หมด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 
บอลบอลบอลหมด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 
ใครลงมาถ้าใครกระโดดลงมามึงเข้าไปฟาดเลย
เออเดี๋ยวผม
ตอนมันกิ้งมันจะไอ้นี่ไว้ตอนมันลุกขึ้นมาแล้วค่อยฟาด
ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาดิลงมาดิจอ
เราอย่าลึกเกินเราอย่าลึกเกิน
เราเลือกความหลังหน่อยเพื่อน
อาจอไอ้
ก็ก็คิดว่าเก่งสุดแล้วตรงเนี้ย
ทำไมหรอ
ไม่ได้แล้วลืมไปหมดละ
ดาก้อนเหรอ
กระหลัดดากอน
พี่
ไอ้เอาว่านะ ตรงนี้ตรงนี้มันที่แจ๋วของนายไม่ใช่เหรอเพื่อน
สวัสดีครับสุดหล่อบวกไหมครับ
ดูดบุหรี่โชว์ด้วย
ทำไมเสียงเบาจังอ่ะ
จงคอยดูบุหรี่กระจาย
บุหรี่กระจายโดนจอนตี
มีคนมองข้างหลังมาข้างหลังวะเนี่ยระวังนะม้วนม้วนมาเอาหัวรับไม้ไม่เอานะ
เอายังไงดีฮะ
ซ้ายขวาซ้ายหรือเปล่า
มีถอยหน่อยมีถอยหน่อยเดี๋ยวว่าให้
อ่า
พร้อมเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อม
เดี๋ยวโจกูไปสู้สู้เดี๋ยวโจกูไหมสู้
เดี๋ยว
ใครอ้อมใครอ้อมใครอ้อมขึ้นไปเมื่อกี้ใครอ้อมขึ้นไป
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยเข้ามาเข้าแล้วเข้าไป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 เข้า
ใจเย็นใจเย็นลุกใจเย็น
Attack with no questions in my own section, and they still disconnected cause their minds been infected and
โอ้ย โอ้โห ทำไมรีบตัด
อย่าลุม
Too filled for recollection, so
อย่าลุมอย่าลุม
Attention, they don't know I'm in contention cause I'm gaining their attention.
สวยปะเนี่ยฮะ
A connection, lyricism and aggression got me feeling my ascension in my past, my profession, I'm attacking my obsession, taking action.
โอ้โห
I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'm a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second, and my thoughts at the top, but my mind stay present. Don't let your dreams stop.
เอาดิสุดหล่อสุดหล่อว่าไง
มืดจังวะ
เฮ้ยเอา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 
ดึงก่อนนะแมว
ปั๊ม
สวยเอาเลยเอาเลยเลย
ซับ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 
กูขอกูขอจอกูขอ
ไม้เหรอไม้เหรอไอ้สัตว์ไม้เหรอเล็กตัวเดียว
ไอ้นี่สวยๆครับ
กินยากินยาอุ้ย
สีกันอ่ะเออหมดหมด
โอ้ย
ลุยลุย
ดูรวมรวมรวม
รวมเพื่อนรวมเพื่อน
รวยนวดพัง
รวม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 ลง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 
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง กันเพื่อนก่อน
ลงลงลงเซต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 
บวกเลยบวกเลย
ไปใกล้ก่อนเราจะไม่ได้งัดอาวุธไปใกล้ก่อน
ไม่ได้ไม่ไม่
โดนแล้ว
ไม่ลดไม่ลด
ต้องลงแล้ว
โดนแล้ว
โดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว
โอ้ยลุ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 ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนปาดได้ไงวะ
สวย
ล่วงแล้วล่วงแล้วไปไปไป
ไอ้เชี่ยกูโดนปาดเฉย
ระวังระวังที่เรา
พี่
ไม่เหรอ
ปล่อยปล่อยตัวนี้ปล่อยปล่อย
ปั๊มด้วยปั๊มด้วย
จะทำอะไรก็ได้ไม่ได้ขอตังค์ใช้
กูอยู่
มาแล้ว
กูอยู่นี่
กลับมาแล้วทำไมไหนจะวิ่งไป
กูอยู่นี่เพื่อน
ก่อน
ไม่ไหวก็แค่ย่อมทิปทิป
ไอ้เหี้ยปีศาจขึ้นมาแล้ว โอ้ยเหี้ยภาระจริงๆพวกมึงอะ
ถอยถอยชาลีถอย
ภาระจังว่าไอ้เหี้ยเท่า
ตีตี
มาแล้วพอไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มแล้วไม่ต้องปั๊มแล้วพอพอไม่ต้องชุบแล้ว กูเอาอยู่กูเอาอยู่ไม่ต้องชุบกูเอาอยู่
ดูดีๆดูดีๆใครชุบอยู่
เหลือสามคนเหลือสามคน
ไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว
ช่วยเจ๊ช่วยเจ๊
จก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 ไอ้นุกมาจกนี่ไอ้นุกมาจกนี่ไอ้นุก ไอ้นุกขี้ขวาดิเพื่อนใจเย็น
กูคลิกอยู่เนี่ยไม่ไม่เล็ง
แม่ง
จานเหรอ
อย่าใจเย็นใจเย็นทีละคนทีละคนทีละคน ตายได้แล้วมั้ง
เหลือคนนึงเหลือคน
สวยหมดหมดหมดจกจก
เธอแล้วเธอละฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันจะเธอละ
เฮ้ย
เฮ้ยใครตกวะใครตกอ่ะ
นั่นแหละเพื่อนเรานี่แหละ
ลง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 เพื่อนหล่น
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาหมดแล้วลงมาหมดแล้ว
ลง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 
เก็บเก็บ
เลยหมดเลยหมดเลยหมด
มึงอะมึงอะลงไอ้ฟอง
ลงลงเพื่อนลง
มึงอะลงไอ้ไฟพงอันเพนปั๊มเพนอันเพนปั๊มเพนเออสวย
จะไปที่ไหนหัวใจว่างเปล่า
เมื่อไป
แทงแทงแทงไอ้นี่เมย์นี่
จะไปที่ไหน
กูปั๊มลั่นว่ะ
หัวใจล่าง
ขอผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยขอไอ้บิ๊กไอ้ลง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 อึ๊บยังยัง
กูกู
ติดต่อยกับแม่
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไอ้กูไอ้เหี้ย
เบาๆไอ้ฟอง
เอาเพื่อนเป็นเหี้ยปนเลยปนเลย
นี่ยังนี่ยังไม่ได้ปล้น
ได้ปนเลยปนเลยปนเลยไล่ปนเลยไล่ปนเลย
เพื่อนครับเพื่อนครับระวังเขาอ้อมมานะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สายมือสายมือสายมือไม้เปิดสายมือ
ซ้าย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 
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กสายมือ
ครับครับเอ้ยพี่อันนี้เบิกไปซื้อหน้ากากเลย
ล่วงหนึ่ง
ไอ้บิ๊กปล่อยกู
ล่วงหนึ่งเฮ้ย
สู้ๆครับสู้ๆครับยังยังไงยังไงยังไง
ยิบปรู
สู้ครับสู้ๆครับเอ็นยังไม่หมดใช่ไหมเพื่อนแทงเอ้ายังไง
จังหวะนี้จิ้มจิ้มจิ้มยังไงอุ้มเพื่อนอุ้ม
ไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มมาดิ
ปั๊มบอกว่าไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มยังไง
ยอมตายซะเอ้า
ปั๊มไม่ได้
ถีบ
ปล่อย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 
ตีโอ้ยแม่นซะด้วยแม่นซะด้วยจังหวะนี้แม่นซะด้วย
เฮ้ยปากฉลามปากฉลาม
ยังยังยังลบลบลบ
ปล่อยปล่อย
ปล่อยผม
กูมัดเปล่าเองกูมัดเปล่าเองกูไม่ไหวละ
ถอยถอยถอยเบาเบาเบา
เหลือเหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึงไม่
หมดยัง
ไม่ก๊อ
หมดยัง
ปล่อยไปอย่าคนอย่าหิวอย่าหิว
แยกไง
เอาฟานเอาฟานเอาฟานมานี่เอาฟาน
ไอ้ห่า
เข้าไปทำไมอ่ะ
เอาเฮ้ยใครวะน่ะ
ไม่ไม่ไม่
บิ๊กทองภูมิ
ไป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 
แทงทะลุกำแพง
นิ้วรอ
แทงทะลุกำแพง
เดี๋ยวผมเองเอาพี่ไม่รอ
เลยเข้าเลยเข้าเลย
ตายไอ้สัตว์เอ้ยมันมาตอนไหนกันเยอะแยะวะ
มีดมีดนี่สวยๆเว้ย
เฮ้ยอย่าตีเองดิ
เล่นไม่ต้องปั๊มชิวๆไป
จูดี้สวนมาจูดี้สวนจูดี้สวน
แตกถอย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 
สวนดิสวนดิสวนดิ
ของนู้นของนู้น
ถอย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 พี่
ไอ้ยี่หนวดร้องอ้าว ยี่หนวดร้องอ้าว กูไม่ กูไม่ได้เล่นอีกแหละ นุก
สวยเพลงสวย
อ่ะเอาเขาปั๊มเพื่อน
เป็นเล่นเลยรอรอเลยใครใครใครรอคนปั๊ม
มีดมีด
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกมั้ง ไหวอยู่มั้ง
เขาปั๊มเขาปั๊มเขาปั๊ม
อ่า
สวยสวยสวย
กูขอยืนได้ไหมนะเพื่อนกูขอ
โอ้ยกูจะได้
อ่ะไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ในการปั๊มควายตัวหนึ่ง
สวย
รอบนี้เราไม่ได้ปั๊มใช่ไหม
โอ้ย มันบอกขอยืนเพื่อนกูยังอยากยืนเหี้ยใครเป็นตีตลกวะเหี้ย
อ่ากูเป็นท้ายละ
นุกเห็นได้นุกอ่ะโดนปัดคอนะ
ตู้ไฟหาย
มาแล้ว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 
เพื่อนเราทำไมนอน
จัดเอง นุกหลบ
กูตายอีกแล้วไอ้สัตว์
คนเดิมเลย
เอาทีหนึ่ง
โอ้ กูวิ่งมากูดูข้างหลังอยู่ข้างหน้ากูโดนอีกแล้ว กูสาวิ่งเล่นแล้วนะ
กดดันแบบต่อเนื่องกดดันแบบต่อเนื่อง กดดันแบบต่อเนื่องขีสอง
กูว่า กูทำอะไรของกูเนี่ย
อันนี้คือตายปะเนี่ย
แต่แต่เขา
เออ
อ่า น้องสาวกูน่ารัก
เราเหลือเยอะอ่ะเราเหลือเยอะอะครับ บอสดูศพเปล่าบอส
ปล่อยปล่อยปล่อยให้ ปล่อยกู
สุขใจที่ไหน มีใจหรือเปล่า
เพราะกูดอน
ไอวินมันเปล่าแต่ก้าวร้าวอ่ะ
เออ ตัวฟรีประจำตำบลจริง
บอสกูไปอีกแล้ว
มามา
แข่งเยอะด้วยนะ
เฮ้ยมาแล้ว
มาเขาขึ้นมาเขาขึ้นมาเขาขึ้นมาเขามาแล้ว
เอาเลยลูกน้องเดี๋ยวพี่ดูบุหรี่รอ
ไอ้ฟงจู้มีตอนไอ้ฟงโยกด้วย
อืม
Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb.
ม้าลายเขาเริ่มเข้าป่าแล้ว
Let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm Tupac. Getting caught with a few thoughts, cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Even what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop. I'm motivated by enemies. Setting up
ตายแล้ว
so everybody
ตายแล้ว
remember me. And I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly. The
ไม้เจ็บ
จอเพื่อนเจอแล้วจอเพื่อน
นี่ลูกแก้วลูกแก้วโอ้ย
จอเพื่อนไอ้จอ
มาดิ
จอชุดเอาล่วง
มาดิ
จอหัวจอ
ไอ้
โอ้ย
Stopping though, it's hip hop, you know, or is it rock and roll? I'm not dropping down, no, my pockets grown. You can't stop the show, so get rocking on. So let me
สวย
break it all down for you.
เฮ้ยจับเฮ้ยจับงอมกูงอมอีกแล้ว
หมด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 เดี๋ยวตัวนึงตัวนึงตัวนึง
บิ๊กคือ
ไม้เปิด
เมื่อกี้ไอ้บิ๊กก็หลุดไอ้บิ๊กหลุดมาดิไอ้บิ๊กก็เกิด
ให้ด็อกแท็กไปสำเร็จแล้วด้วย
เออเดี๋ยวบอกเองเดี๋ยวพูดเอง
มีดมีดตามหน่อยเฮ้ยข้างหลังอ่ะ
เพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เพื่อนเปิดแล้วเฮ้ยเปิดแล้ว
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs
ตัดให้เพื่อนหน่อย
don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
ปากฉลามข้างหลัง
You talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this, I will not quit, man, I'm on it, honest. I launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I'm over the climb and moving under my prime. Just do my name.
ไอ้เหี้ยอ่อยให้
Shocking, dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life. Live, not die. Wish I could slow down time.
คือที่ให้ด็อกแท็กก็อยากให้เจอกับสวอนรู้ซะบ้างงอมงอม
เหลือตัวเดียว
เงียบปะไอ้บอลจอกเงียบ
ที่ให้ด็อกแท็กก็ยังให้เจอสวอนหรอกยังไม่เกียมอีก
อย่างโง่เป็นม้าเป็นม้าไม่ใช่ควายอย่างโง่
เบาหน้าไอ้นุ๊กเบาหน้าไอ้จอห์นวิก
จัดเต็มเลยจัดเต็ม
เอาหน่อยเอาหน่อย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ตึงไง
โอเคโอเคเอามาเลย
ไม่ตึงไม่ตึงเท่าไหร่ไม่ตึงเท่าไหร่
มาเลยสัส
ครบไหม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  ตำรวจหรือหมอ
ได้หรือหมดว่าต้องแท็กอยู่ไหนหมดโอ้โหบอสเกินไปบอส
เปล่ายี่สิบเก้าครับเชฟ
เอาเปียวเอาเอาเปียว
เขาเปิดเขาเปิด
I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest.
โอ้กูงอมกูงอม
Bitch, watch it. I'm the fucking king of
ตัดหน่อย
bitch, pop it, spitting hot shit. I'm topic, chronic. I think I'm about to fucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, no react, no react. Think I'm black off the jack, while I rap, not a step, throw a jab, even crap. We're advanced, I'm the man, got a plan better.
ให้เขาปั๊มไปเราไม่ต้องปั๊ม
Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah.
ไอวินเสียงเหิน ฮั่นแน่มีปั๊มซะด้วย อันนี้ผมลดเลือดให้ละกันคนที่ปั๊มอ่ะ ผมตึงซะด้วยดิ ส่วนผมหน่อยถือว่าผมขอ เอากดผิดโอ้โทษทีโทษทีครับโทษทีโทษที
พี่บอกให้เขาไปส่งสะพานนะ
เฮ้ยไหวไปแก
มันมันไม่มีใครตึงมือเลยว่ะโอ้
โอ้บอสตัดกันเองไหม
หาตึงมือมาหน่อยดิไม่มีตึงมือเลยเว้ยเฮ้ย
ไปต่อยหน้าพี่บ่าวเลย
ขาดได้หนวดขาดได้หนวด
ไม่ไหวแล้วทรัพยากรหมดแล้ว
ขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับจอห์น
ขอโทษนะครับ ขอโทษด้วยครับ
อะไรที่ที่ล่วงเกินไปขอโทษด้วยนะคะ
ครับใช่ใช่ขอโทษด้วยครับ
โอ้
อยู่ที่
เบื่อพวกตบตบหัวแล้วรูปหลังโอ้ยตบหัวแล้วรูปหลังขอโทษเฉย
บอสอะไม่มีมารยาทบอสอะบอสต้องขอโทษดิบอส